ตุงเทวดานะครับ ตุงชัยตุงหรือว่าตุงไปหลวงเนี่ยนะตุงไส้หมู ตุงปีเปิ้ง
ยี่สิบแปด คือตัวเลขของชนิดตุงล้านนาที่ยังเป็นที่รู้จักและมีใช้ทั่วไปในพื้นที่ลุ่มอารยธรรมล้านนาตลอด สิบสอง เดือน ตุงแต่ละชนิดมีความหมายและการใช้งานแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล พิธีกรรมทางความเชื่อ งานบุญในพระพุทธศาสนา งานอวมงคลอย่างงานศพ เกี่ยวพันตั้งแต่ชะตาชีวิตไปจนถึงการสูญเสียจากอุบัติเหตุและการฌาปนกิจ ตุงมีพื้นที่ฐานมาจากการเป็นเครื่องใช้ในการประดับและเครื่องใช้ในพิธีกรรม ตรงกับภาษาบาลีว่าปตากะ หรือธงปตากะ ชาวภาคกลางเรียกว่าธงตะขาบ ที่ทำจากวัสดุหลากหลาย มีลักษณะเป็นแถบยาว ใช้แขวนประดับที่หัวเสา แล้วปล่อยสายยาวลงมาเบื้องล่าง ในปัจจุบันตุงล้านนายังคงมีบทบาทสำคัญในชีวิตของชาวล้านนา ในฐานะเครื่องสักการะและเครื่องประดับสำคัญที่ขาดไม่ได้ ทั้งงานพิธีกรรมทางพุทธศาสนา งานพิธีกรรมทางความเชื่อ งานมงคลและอวมงคล รวมไปถึงงานเทศกาล
ตุงที่ใช้ในงานมงคลนะครับ ประเพณี สิบสอง เดือนนะครับของคนล้านนาของเฮานะครับ ที่หาได้อย่างชัดเจนนะครับ ตุงชัยนะครับตุงหรือว่าตุงไปหลวงเนี่ยนะครับ ส่วนตุงอย่างหนึ่งนั่นก็คือตุงที่ใช้ในงานอวมงคลนะครับ ซึ่งมีบทพนักเท่าใดนะครับ ก็อย่างเช่น ตุงสามหางนะครับ ตุงเล็กตุงตองนะครับนี่ส่วนใหญ่นี่จะใช้ในงานนะครับ อย่างเช่นงานศพเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับประมาณสองประเภทใหญ่ๆที่ใช้ในงานของคนล้านนาของเฮานะครับ
การรักษาจารีตและวิถีวัฒนธรรมที่แนบแน่นของคนล้านนา และการได้รับการชื่นชมจากผู้คนภายนอก ทำให้วิถีการใช้ตุงยังคงอยู่ และถูกส่งต่อทั้งในรูปแบบขององค์ความรู้ เป็นอาชีพของคนท้องถิ่น และเป็นความภาคภูมิใจในการเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างบรรยากาศ ความเป็นล้านนาให้กับสถานที่และการจัดงาน
เราจะทำตุงเพิ่นฮ้องว่าตุงปีเปิ้งนะครับ หรือว่าตุงอ่าสิบสองราศีสิบสองนักษัตรเนี่ยนะครับ ส่วนวิธีในการทำเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้กระดาษสานะครับเนาะนะครับอ่าเรามันจะยาวๆจะแย่นะครับเนาะนะครับเพื่อให้มันปอกับตัวนะครับอ่า สิบสองตัวนะครับอ่ากระดาษเนี่ยนะครับ ยาวประมาณเมตรเกิง นะครับ ทีนี้เราก็จะอ่าทำนะครับ ตัวสิบสองราศีเนี่ยนะครับอ่าโดยมีแบบ นะครับ ลอกนะครับลงบนกระดาษ ทองนะครับเนาะนัยยะแฝงนะครับอของ การใช้ตุงนักษัตรหรือว่าตุงปีเปิ้งเนี่ยนะครับ ก็คืออในสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะครับเฮาบ่มีปฏิทินใจนะครับ เปิ้นก็เลยถือนะครับว่าเอาสัตว์เหล่านี้นะฮะจำง่ายๆนะครับเป็นปีเกิดของตัวเก่านะครับ แล้วก็ถือเป็นการนะครับบูชานะครับ ปีนักษัตรหรือว่า พระธาตุประจำปีเกิดนะครับ
แหล่งผลิตตุงที่สำคัญในปัจจุบันได้แก่ ชุมชนเมืองศาสตร์หลวง ตำบลหนองหอย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ บ้านดอนจันทร์ และแหล่งเรียนรู้ชุมชนเวียงกุมกามสิริศิลป์ ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ใครที่ชื่นชอบและหลงไหลสีสันความงดงามของตุงล้านนา สามารถตามรอยไปสัมผัสและทดลองทำตุงด้วยตนเอง พ่อครูแม่ครูและชาวบ้านทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยรอยยิ้มและความสุข